นะทุกคน ทักทายสบายดีตอนเช้าทุกคนเลย นี่ก็อยู่ ป่าคือเอาทุกคนเลยเป็นมื้อที่สองเลยนะ เราจะไปหาเลาะเบิ่งกัน กระเหาะกับกระในอยู่กลมกระบกนี่ทุกคนเลย ปัดเก็บเนาะมันมีหลายอยู่อะแต่เราก็จะไปเลาะเบิ่งว่ามันละ พอมันละเห็นบ่ เพื่อทุกคนนี่นะ ห้อยห้อยง่ายเลย ง่ายเลยทุกคน ทุกคนมันแล่นออกมา แล่นออกมานะ โอ้สองสามนี่ห้อยมานะ ง่ายเลย อืมเดี๋ยวทุกคนนะ เมื่อคืนนี้หมูนะนอนอยู่นี่ทุกคนเลยนะเป็ดมดนำเลยนะ บนนอนนี่ทุกคน นะอันนี้ก็ ดุดมุนมัด โอ้ น่าจะลายโตทุกคนเลยต้องพูดกันนะเป็ดมัดบนนอนนะ คือพวกไม่ให้ใหญ่ๆทุกคนเลย นอนอยู่นี่คืนนี้นะ เออตัวนี้ทุกคนนี่ ว่าหมูความทางไว้ไม่ไหม้อยู่เลยกินนี่นะที่เขาย่างมายังบีเห็นเลย หาความไปกินนี่เลยทุกคนเลยนะ เพราะห้อยบางใหญ่เลย โอ้ นี่ทุกคน ยังไม่ไหม้อยู่เลยความไปกินนี่ นี่ทุกคน ได้เต็มหนึ่ง กระเตน้อยทุกคน ได้กระแตตัวหนึ่ง กกระบอกใหญ่นะทุกคน โอ้ มาฮอดแกงขาแดงทุกคน ผ่านใหญ่แล้วแกงขาแดงอย่างนี้ ก็สิได้เลาะมือเลยทุกคนมาเลยนะ มือ นี่ก็สายเตอร์ทุกคนเลย ประมาณแปดเก้าโมงเลยทุกคน มือเบิ่งบอนว่ามี มีเพิ่มมาหรืออยู่บอนนะ เอาก็หาเลาะแต่เช้าปุ๊ก็ได้ กระแตน้อยตัวหนึงทุกคนเลย ตอนนี้เราก็ได้มาฮอตบอนแล้วทุกคนเลย นี่ของผลงานของบ่าวทองกับ บ่าวเติ้นเพิ่นไปการเมื่อคืนนี่นะ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นได้เห็นมีส่วนแน่ผมฟาดเอาเลยได้
อืมอาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่ได้นะ เออ ได้เพิ่นนกนกข้อบ่
ขอ
ข้อสามตัว หมูก็พอบ่บ่ทอง
พอ พอรถกันไป
พอตลอดเนาะ
มันก็บกล้น
โอ้โห
หมูทอง
นี่ก็จะตำหมูอีก
ตามุยนี่
ฟ้านต้นควายเลนว่าหมู
คือก็ได้
เห็นเลยนะ
เจ็บ
มันลื่นขลาดเนาะพี่
น้ำเจ็บ คือสาย
โอ้ฝนตกยังติ๊กเลย
โอ้ตัวแน่นี่
มัดนี่นะเธอนี่โคละ
ไม่ไปแล้วตามหุ้ง มันไปไสบ่ได้กิน
มันมีแนวกินอยู่เนาะ
โอ้มันงอมหุ่งแล้วมาแห่
อ่าเรื่อง อืม
เอาเพื่อ หมูกะกะไปได้ยิงเลยกินหุ่งอยู่
บัดนี้ยังไปคล้องสิได้กินนะ
ก็ก็บีได้เผื่อก็ยังได้กินมะฮุ่งนั่น
กัดบูดอยู่
ไอ้กินนั่นไปหาชอบนกข้อห้องมาแรกนะ มันขึ้นข้อแล้วแบบมาแรกไปเยื่องเอาได้กินเหมือนนั่นนะ
สามโตโลดเดี๋ยวนี้น้อย
ฮะ
ลายโตเดี๋ยวนี้เนาะ นอนนะเฮงเดียวลายโตเฮงนี้มันมันก็สองโตสามโตมันก็
ตัวตัวนี้ก็นอนตัวเดียวตัวนอน นอนล่างนะโลด โดนหมูห้ามไปห้ามมาโลด
ไม้โกป่าท่านคือเฮาโกป่าน่ะ
เดี๋ยว หมดเลย
เราอยู่โกป่าท่าน ไอ้แช่ถึงฟ้าลายนครห้องไอ้เซ่ตอนเช้าอะ
มาแล้ว อยู่นี่ก็เลิกก้องกอยก้องกอยเห็นว่าพวกเราชอบได้
ฮะ
<laughs> นี่ล่ะพระมโนดนี่ล่ะ ข้าจะไปค้ำฮะน่ะน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยโน่นนั่น ก็แต่นั้นน่ะ
นก นกนี่ห้องเนี่ยห้องเนาะ
เออ ยองกี่ร้อยยองกี่ร้อยยองกี่ร้อยอะไร
ตุ้มมืดของเลย
มันห้องตีก็จ้อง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 เออกอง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 
ตัวนี้เฮาหนองขาใหญ่เสากับต้น
พวกกาแฟหลายพุงอยู่เนาะ
นั่น
มันกินข้าว
แต่เมื่อมือชินกี่นั่น
ข้าวมันมีกินมันปะข้าว
มือก็ตา
ยุลายแล้วในนั้นนะ
มันเลยก็มันสร้างเธอกัน
เราเนาะ
อืม
มันเจ็บ
อืมเจ็บมันสร้าง
มันเมย
มันเป็นบางโซ่อยู่
จักเพิ่มไม่รัดนึงว่าอันเขาเมื่อ ลำเมืองมันนั้นนั่นน่ะเจ้ามันนั่นน่ะ
นี่ค่ะ
ว่าสู้แต่หึงแล้วว่านั้นได้
เมื่อมันก็รับ ขึ้นมาเดียวนึงว่าจะน่ะคนเต็มหื่นยะก็รับมันก็รับใบโม่ผู้ข้างกัน โน่นสิบสองโมงละก็ถ้ารับอยู่ว่าดอถึงว่าส่งตามมือเตย
เดี๋ยวก็ถ้ารัดเช้าหมูนี่
รับมือสองคืนสองคืนละโอ้ย
มันล่ำเนาะคือหมู่เดียว ภายล่ำอะไรมันเจ้าอินกับเดียวเป็นอะไร
อีกะก็
อ๋อก็ได้พดอะไรทุกคนเลยนะถ้าอีกจักหน่อยกับป่งเลยสุกแล้ว
โต
หนึ่งเจ็ดแปดมันไม่ใช่ต้นไปซื้อนะหนึ่งเจ็ดแปด เพราะทางหน้าที่
หลัง เอาตัวนี้ <laughs> นั่นแหละ
ตะคลิกโทษอันนี้ปลดขาไม่ลงอี ถ่ายคักหาเพิ่ม
ต้นหอแน่นะโอ้ย
พอจุดตลาดปั๊มเร็วไอ้ที่ชูอยู่ยังไง
ตัวนี้เฮ็ดยังยินเด้อ
นี่แต่มาในเม็ดเปิดได้ยินทุกพอละพอละเชื่อ
โอ้ย
มาเลยพี่พอ
หลังผลประสานจวดสิ ถามเนี่ย
อืมโอ้ยทางยังไรอยู่เห็นบ่ยังหาผ้าอยู่ก็
จะได้มาอย่างไร
เมื่อตัวน้อยก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้พอแล้ว
เบิกเขาเมื่อกี้ละ
อันนี้แหละพอคู่มือ
โยคนไปเป็นเนาะ
มือมาเชื่อพอคู่มือไม่ได้ใช่ไหมนี่
ถามมาต้นนะ เอ็ดนั่นนะต้น
ลูกพอเงี้ย ฟาดไฟลูกสารสารจุดตลาดบำบัดเลย
เนื้อเห็นห้อยข้าวจะเฮ้ยหมูห้ามคนนี้ได้
ตายตัวห้อยมันนี่ตัวห้อย เรื่องนั้นใจจะนี้
อ๋อทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ากินน้ำอิ่มแล้ว
มีชื่อเจรอนโชงนั่น
ก็ขอมกขอบใจผู้ติดตามรับชมกันไว้คลิปหน้าแล้วยังพบกันใหม่
ใช่